ธเนศนะครับชื่อหนุ่มนะครับก็เป็นคนริเริ่มคนหนึ่งนะฮะในทีมงานของเรา 4-5 คนที่มาร่วมกันทำเพื่อเปิดร้าน DO Bread Shop ที่ถนนทรงวาดนี้ครับคอนเซ็ปต์ของชื่อร้าน Bread Shop ก็คือเราเน้นขายไปทางด้านขนมปังเป็นเบเกอรี่ที่ไปในแนวขนมปังนะฮะแล้วก็ด้วยความที่ location เนี่ยเราอยู่ในโอทาวนะฮะอยู่บนถนนทรงวาดตัวร้านเองเนี่ยก็ตั้งอยู่ในโกดังเก่าเป็นคลังสินค้าเก่าของเราเองนะฮะซึ่งตึกนี้ก็มากกว่า 70-80 ปีเอา 2 อันมารวมกันที่เป็นจุดเด่นของเราก็คือเรื่องของขนมปังกับเรื่องของความเก่าของสถานที่ก็เป็น DO Bread Shop นะฮะก็มองหาเมนูเครื่องดื่มที่เกี่ยวกับพวกชากาแฟเพิ่มเติมนะครับ โจทย์เราก็เป็นอะไรที่แบบรสชาติดีไม่ต้องดูแฟนซีหรูหราทานแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจากท้องตลาดมองว่าผมอยากได้คอนเซปต์อะไรที่มันง่ายๆคนทานทานได้ง่ายๆแล้วก็คนทานง่ายตอบโจทย์ที่ไม่ได้ยุ่งยากก็สุดท้ายก็ได้มาเจอ iSenso 007 ตอบโจทย์เราด้วยสไตล์เครื่องที่มันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ด้วยความที่เหมือนเป็นเครื่อง all in one แต่ละแก้วที่ชงมารสชาติมาตรฐานคงที่สำหรับผมเรื่อง cost ก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยความที่เราอยากแต่งร้านเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีงบในการแต่งร้านในส่วนอื่นๆผมก็ไม่ค่อยอยากไปลงกับสินค้าตัวใดตัวหนึ่งหนักๆตัวเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้หลักหมื่นเนี่ยผมว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับผมว่าคุ้มค่า ทั้งในเรื่องของความเร็วในการชงนะฮะแล้วก็คนชงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์มากนะฮะนั้นผมคิดว่าค่อนข้างสำคัญสำหรับผมชงได้หลายรูปแบบได้ทั้ง single shot double shot อะไรอย่างนี้แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นความ automatic อัตโนมัติอยู่ในตัวเนี่ยทำให้เราสามารถควบคุมทั้งคุณภาพควบคุมทั้งรสชาติได้ดีพอสมควรเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือถ้าใช้ตัวใหญ่ที่จะต้องบดแล้วเอามาชั่งแล้วค่อยมา tap มาทำอะไรอย่างเงี้ย คือ deviation ของรสชาติเนี่ยของคนชงแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไปซึ่งด้วยความที่เราทำงานตรงนี้เราทำอะไรให้มันเป็นมาตรฐานนะฮะที่เราคุมได้มากที่สุดผมว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ในแง่นั้นนะครับซึ่งผมว่าและลูกค้า happy กับรสชาติ อย่างของผมเนี่ยโอเคเราก็ต้องมีเครื่องมีทั้งถังอัลมอนด์นะฮะมีตู้เค้กนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้มี space มากมายนะครับที่จะเป็นแบบทั้งแผงเป็นเรื่องของกาแฟอย่างเดียวคือเราก็ต้องเราแบ่งพื้นที่ให้กับสินค้าตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รูปทรงเขาค่อนข้างคลาสสิกมันก็บีบให้ทุกอย่างเข้ามาอยู่ในตัวเดียวเนี่ยมันก็โอเคไม่ได้ดูแบบเล็กจนร้านนี้มีขายกาแฟไหมแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนกินพื้นที่อย่างอื่นไปหมดก็ โจทย์หนึ่งเนี่ยของเราเราก็อยากการทานอาหารการทานเครื่องดื่มเนี่ยมันก็คือต้องทั้งสัมผัสทั้ง5นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะเปลี่ยน setting ของร้านไปเรื่อยๆในปีหนึ่งเราก็พยายามเปลี่ยนให้มากกว่า 2-3 ครั้งที่เราพยายามเอามาลงมันก็จะต้องเป็นอะไรที่ contemporary นิดหนึ่งเป็นร่วมสมัยคือไม่ใช่แบบวางไปแล้วแบบ ตัวนี้เด่นอยู่ตัวเดียวตัว iSenso 007 เนี่ยมันก็มีความคลาสสิกแล้วมันก็ดู modern ในตัวเองคืออย่างตัววัสดุ finishing เขาก็มีทั้งส่วนที่เป็นไม้คือวางไว้มันก็ดูกลืนๆออกแบบมาค่อนข้างลงตัวนะครับ คงต้องมองหานะฮะว่าร้านเราจะขายอะไรร้านเราจะมีจุดเด่นอย่างไรผมเนี่ยด้วยความที่เราจะมีเครื่องดื่มหลายตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองหาสิ่งที่มันสามารถทำให้เราเสิร์ฟสิ่งที่เราขายได้รวดเร็วทุกตัวนะฮะ iSenso 007 เนี่ยมันก็น่าจะตอบโจทย์รูปลักษณ์ทั้งในเรื่องของความเร็วทั้งในเรื่องของความที่เป็น all in one ในตัวเองนะฮะมันก็ทำให้เราสามารถทำทุกอย่างทำเมนูทุกอย่างอย่างน้องจะเสิร์ฟกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลา1นาทีไม่เกิน2นาทีเนี่ยผมว่าโอเคซึ่งในท้องตลาดผมว่าก็ ยังไม่เห็นนะที่จะทำทุกอย่างได้ทีเดียวนะครับก็ค่อนข้าง happy กับ เครื่องชงกาแฟตัวนี้ครับผม